มาแล้ว <laughs> ไม่ต้องดึงเบรกนะรอบเนี้ย <laughs>
เดี๋ยวเราจะไปดูแกะกันแล้วก็จะไปเล่นรถที่เป็นแบบคลาสคล้ายๆแบบรถแมวด้วย โอเคไหมอ่า sheep sheep ไหน sheep มาเร็วเดินมา ตามมาเลยนะ sheep house yeah sheep house is over there อ่าพี่เขาต้อนเข้าฟาร์มเขาเข้าเข้าบ้านให้แล้วเมื่อกี้อ่า sheep sheep มาเลยเดินตามมาเลย ให้อาหารให้อาหารแกะไหมลูกให้อาหารแกะไหมอ่ะมาให้อาหารแกะเลยเร็วหืมนี่ไงนี่ให้อาหารแกะเดี๋ยวอ่าให้อาหารแกะกันให้อาหารแกะกันโอเคไหมอ่ะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเรานั่งโกคาร์ทด้วยโอเคไหมอ่ะหยิบไปเลยพี่ซี่
ไม่หยิบได้ไงล่ะ
อ่ะให้แม่จ๋า
เดี๋ยวคันมา
แม่จ๋าหยิบให้อ่ะ
แม่ถือเองแม่ถือให้เองมา
ให้แม่จ๋าหยิบให้อ่ะ
ไทยหมัด อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
แถมให้ขอบคุณครับผมไปเด็กๆไปเลยนู่นเลย ไปที่บ้านแกะเลยไปไปไปเดินลงระวังนะ เป็นเนินนะลูกพี่ซี่เดินระวังนะคะ เออไม่มี sheep
โยมี baby sheep ด้วยน่ะ
อ่ะมาเร็วเร็ว
อาเจ๊เดี๋ยววางไกลๆตรงนี้ก่อนนะ
อ่าวางไกลๆตรงนี้อ่า
เดี๋ยวเพิ่งนะ
วางไกลๆโอ้ตรงนี้มีแกะกี่ตัวได้
อาเจ๊หยิบไปให้ ไปให้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้ก่อน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มีประมาณสิบสองตัวอ่ะ
น้องหยิบน้องหยิบไป
อ่ะ อ่าแบ่งไปพี่ซี่
ระวังระวังระวัง
แม่แบ่งให้ลูกไปแม่แบ่งให้ลูกไปเป็นเส้นๆก็ได้อ่า
ถ้าเขาดึงแล้วหนูต้องปล่อยเขาไปเลยนะ
อ่าเอายาวๆให้พี่ซี่เอายาว อ่าพี่ซี่ไปไปให้เลยลูกไปให้เลย
เอาไปสิ ซี่ไปสิดูเจเจนี่
ให้เหมือนเจ้ให้เหมือนเจ้อ่ะอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมซี่ให้เหมือนเจ้เนี่ยลูกอ่ะอ่าพี่ซี่ไปเลยอ่าโอ้เขากินเสียงดังมากเลยจุ๊บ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 เห็นไหมพี่ซี่มาให้เจเจ้เลยลูกมาอืมพี่ซี่มาให้กับเจเจ้นี่มาลูกมาอ่าให้เลยอ่าเจ้แบ่งน้องแบ่งน้องฮะนี่ไงก็เจ้ให้อยู่เนี่ยลูกอ่า
โอ้
โอ้
เจ๊สะดุ้งเหรอเจ๊สะดุ้งเหรอ
อ่าเขารออยู่ลูกพี่ซี่ให้ไหมแบ่งให้เจ้เจ้หยิบเส้นยาวๆให้น้องอันหนึ่งฮะนี่ไงนี่ไงอ่าอ่านี่นี่อ่ะอ่ะพี่ซี่อ่ะอ่ะนี่นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็แค่นี้เองเนี่ยให้แค่นี้เองลูกเห็นไหมเจเจ้ก็ให้ถือห่างๆยาวๆแค่นั้นเองเออฟุตฮ่าฮ่า เขามีกระต่ายด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า มีกระต่ายด้วยนะ อ่า rabbit อืม baby sheep you see baby sheep อ่ะสิ นี่กระต่ายตัวน้อย แกะตัวน้อยนู่นหนึ่งตัว โอ้มีนู่นด้วย มีอยู่ในบ้านอีก ฮะ chicken ไม่มีลูก ไม่มี chicken ค่ะ no chicken no กระต่ายก็น่าจะไม่มีละ ร้อนเนาะ ร้อนเหลือแต่แกะนี่ยังไม่ค่อยได้ตัดขนเลยเนี่ย
โอ๊ย
นู่นดูคุณแม่ให้นู่นพี่ซี่ไปให้กับคุณแม่ไปลูกไป
ทำไมอ่ะ นี่ไงมามีให้เนี่ยมาเร็ว
เออ
ได้หมดยังลูก
อ๋อ คนนั่ง zipline คนเล่น zipline มาเมื่อกี้เขานั่งรถไฟกลับไปละ อ่า
น่าเล่นนะ เดี๋ยวเย็นๆดีกว่า แม่นั่ง นั่งไหม กัดเปล่า
นั่งอะไร เล่น zipline อ่ะ เล่น zipline มันต้องเล่นเกือบยี่สิบสถานีนะแม่ ไม่ใช่อันเดียวนะ เขามีเป็นสิบสถานีเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว นี่ดูนี่
อะไรลูก ทำไมอ่ะ ไหนบอกจะมาดู sheep นี่นี่ไง เนี่ย คุณแม่ให้แล้วเนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊หนูอย่ากำอย่างนั้นลูกเดี๋ยวย่าบาดมือหนู
อ่ะ อ่ะ ไปให้กับคุณแม่นะไป
ถ้าเขากัดแล้วหนูต้องปล่อยเขาเลย
ไปไหม ถ้าเกิดเขาเขากัดแล้ว อ่า เจ๊ไปเอาที่คุณแม่ค่ะ อ่า เจ๊เอาที่คุณแม่ พี่ซี่ให้ไหม no โอ้พี่ซี่ไม่ให้อ่ะ
เจ๊ระวังย่าบาดมือนะ
อืม อ่า เดี๋ยวเจ๊เอาเลย นั่งคันไหน นั่งคันไหนคะ นั่งคันไหน
ข้างหน้า
คันหน้ามีไฟนะ คันหน้านี่นั่งบังคับเลยนะ เขานั่งคันไหน นั่งรถถังเหรอ นั่งคันไหน นั่งรถถังเหรอ นั่งนี่เหรอ นั่งนี่นั่งรถไฟนี่คันแรกเลย อ่า นั่งม้าก็ได้ นั่งม้าก็ได้ โอ้พี่ซี่นั่งช้างละ อ้าว ขึ้นเลย โอเค ไปเลย เด็กๆไม่ยอมเล่นโกคาร์ท อ่า มามีไม่ไปค่ะ ไปกันเลยสองคนค่ะ อ๋อ พี่ซี่ขับเลยเหรอ
จับแน่นๆนะ
จับนะ จับนะลูก ไปเลย จับไว้ โอ้ <laughs> ไปแล้ว โอ้ อ้าว จุ๊บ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  จับไว้นะ เออ จับไว้นะ จับไว้ด้วย เจเจ <laughs> เจ อ๋อ สิอ่า อ่า บาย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 จุนจุน โอ้ <laughs> อ่าตอนเลี้ยวก็จะ slow slow นิดหนึ่งอ่าฮะ อาซี่อ่า บายบาย โอ้จุ๊บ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  อ่า อ่าตาม ป๊าตามป๊าตาม โอ้โห โอ้โห อ่านี่คุณแม่นั่งพักคอยละ นี่ อ้าว โอ้แกะร้องแล้ว นี่นะครับ คนละยี่สิบบาทเนาะแบบนี้เนาะให้อาหารแกะก็ยี่สิบบาทนะ แล้วก็จะมีรถ นี่โกคาร์ทม้งเนาะ
ค่ะ
โกคาร์ทม้งก็ยี่สิบบาทแต่ว่าไม่มีใครเล่นเลยมันก็จะสไลด์ลงเนี้ยลานตรงเนี้ยนะครับเนินตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้ อาจจะแบบระยะสั้นนิดนึงนะถ้าเกิดใครอยากจะมาก็ได้แต่ น่าจะเป็นผู้ใหญ่อะเพราะว่าขาไม่ถึงหรอกเด็กๆอ่าคุณแม่อยากลองไหม แม่อยากลองไหม โกคาร์ทมันต้องแบบมันต้องแบบเป็นของม้งอ่ะต้องยอนยาย่องไกลๆอ่ะมันจะสนุก อ่าบ๊ายบายเด็กๆ โอเค อ่าลง
เอาเลยนะ <laughs> เจ๊อย่าวิ่งนะลูก ป๊าป๊าเอาซี่ลองของก่อนเลย
ต้นก่อน อ่ะพร้อมยัง
เอายังพร้อม บังคับดีๆนะ
อ่า
เอาใช้เท้าบังคับนะล้อหน้าน่ะ
ดูแล้วอ่ะอย่างนี้ดีกว่าซี่ปลอดภัยกว่า อ่ะทรีอ่ะ
<laughs> สัมภาษณ์กัน
อ่า
<laughs>
อ่า rabbit นั่น rabbit นู่นพี่ซี่ไปดู rabbit ไหม
เป็นไงพี่ซี่อ่าชอบ
ฮะ อ่าพี่ซี่ไปดู rabbit ไป
มีตัวเดียว
อ่ะไปดู rabbit อ่ะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ จะเล่นอีก
คาเล่นอีกเหรอมันต้องใส่กลับขึ้นไปนะ
<laughs>
<laughs> หลบเอาขาหลบอ่ะเดี๋ยวจะตีนไปกับป๊า
ต่อไปตาออสติน
ต่อไปตาเจ้
การไปพร้อมกัน
ไม่แย่งกันไม่แย่งกันอ่ะ
อ่ะ นั่งคนละข้างเจเจ
อ่ะ อ่ะ
เจรอป๊าป๊าแป๊บหนึ่ง
อ่ะคุณแม่ขอถ่ายรูปเลย
อ่ะ
อ่ะเจ้ขึ้นมา ไม่ต้องเบรก
มาแล้ว <laughs>
วันไปแล้ว
ไม่ต้องดึงเบรกนะรอบเนี้ย <laughs>
สนุกไหม อ่า
ถ้าเป็นทางยาวๆน่าจะดีเนาะ
อ่ะลงก่อน เออถ้ามันต้องทางยาวๆนี่เราไม่ได้บังคับเลย
ใช่
เดี๋ยวกันที่เดี๋ยวขึ้นขนขึ้นมาใหม่อ่ะ อ่ะ
เล่นอันนี้ออกกำลังกายเลยนะ เดี๋ยวดูนะป๊าป๊าจะต้องเข็นขึ้น
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อ่ะสิหลบ
โอเคเอาซินวันนี้สนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
อ๋อแล้วก็วันนี้เราตินทำอะไรมั่งเอ่ยเมื่อกี้
ออสติน
ให้อาหาร แกะใช่ไหมให้อาหารชีฟแล้วก็ทำอะไรคะ นั่งรถไฟใช่ไหมที่อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะลูกแล้วก็ทำอะไรอีกอีกอันหนึ่งที่เรานั่งกันสามคนกับออสซี่เมื่อกี้ก็คืออะไร นั่งโกคาร์ทม้งใช่ไหมออสตินเคยนั่งก่อนไหมเคยนั่งมาก่อนไหม โอเค สนุกไหมคะโกคาร์ทม้ง
สนุกค่ะ
สนุกใช่ไหมตัวนี้เราอยู่ที่ Phoenix Adventure Park นะครับ ที่เชียงใหม่เนาะถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะได้อยู่แถวแถวแม่ริมนะครับ โอเคไหม
โอเค
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราพอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย